Cars inbound. Continue tracking.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty สี่ Modern Warfare โอเค ก็ ดู cutscene เอาแล้วกันนะ ผมก็แปลอังกฤษ แปลอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก เราก็ไม่รู้เป็นใครนะ โดนจับมาได้ไงไม่รู้นะ ก็ขึ้นรถไป เออโดนทุ่ม เออโดนด้ามปืน แทกหน้า แต่ไม่สลบนะ โอ้มีชักปืน ชักปืนขู่ด้วย จะพาเราไปไหนเนี่ย โห เราโดน เอางี้ดีกว่า ในเรื่องเป็นมายังไงดีกว่า ว่าเรามาอยู่ในดงศัตรูได้ไง นั่งรถก็เสพบรรยากาศกันไป โอ้ย ประชาชนวิ่ง วิ่งไปไหนกันนี่ เอ้า โดนยิง ล้มเลย โดนยิงเปล่าวะ ไม่รู้อะ เฮ้ย คน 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 พอดีนะ มัน มันไม่ขับชน โอ้ ถ้านี่ intro นี่ก็แบบอีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ย ทำอย่างกับ intro เลยอะ พูดอะไรไม่รู้อะ เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย คน คนยิงต่อสู้อะ ซาวเพลงมันจะดังไปปะวะ เสียงพูด เสียงพูดคนเบามาก แต่ซาวเพลงอย่างดัง
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية. إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لم نخاشمهم.
ตอนนี้เมืองแบบ
كشعب واحد يجب أن نحرر إخوتنا
ปั่นป่วนไปหมดเลย อะ คนแบบ วิ่งไปเรื่อยอะเฮ้ยมีคนแอบในถังขยะด้วย
نير الأجنبي.
โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนว่าเมืองมันเกิดสงครามอยู่แล้วนะ แบบ แล้วกำลังสู้กับอะไรบางอย่างอยู่อะ
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة. كما أتحدث
โหนั่ง นั่งรถยาวมาก
إنهم يتفسدون جيوشنا. لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
โอ้โห ยิงปืนขึ้นฟ้าเต็มเลย ไม่กลัวกระสุนตกใส่เหรอ ถึงแล้ว ใจเย็นลูกพี่ไม่ต้องรุนแรงก็ได้
حربنا من أجلية النبيلة قد بدأت.
อือหือ โดนกระ โดนเท้ากระทืบหน้าให้สลบเลย นี่เราโดนหามมาที่ไหนเนี่ย mission แรกคืออยู่บนเรือ ออกไปบู๊กับกัปตันไพและเหล่าลูกทีม พอมา part นี้มาโผล่ที่ไหนเนี่ย อิรักกันเนี่ย หรืออัฟกานิสถาน โอ้โห นี่มันกล่าวเรามาประหารเลยเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ใช่พระเยซู โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ตาย โอ้โห intro วะเนี่ย
Captain Price, Al-Asad just executed President Al-Falani on national television.
The Americans have plans to Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Falani.
โอ้โห ที่ดูมาทั้งหมดคือ intro
But in less than three hours, codename Nikolai will be executed in Russia.
แล้ว mission เพิ่งจะเริ่ม
Nikolai, sir.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
นิโคลาย
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Let's move.
โอเคที่ดูมาเมื่อกี้ทั้งหมดคือ intro intro เนื้อเรื่องของ mission นี้
The Loyalists are expecting us half a click to the north. Move out.
โอ้
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
บุกกันสามคนนะเนี่ย
Yeah, that's good enough for me, sir.
โอเคภารกิจนี้ซุ่มซุ่มเงียบแต่ ตอน
Weapons free. He's down.
บอทมันก็ไม่ยิงต่อให้หมดนะ เออ <laughs> เมื่อกี้เกือบเกือบ alert แล้วไงไอเราก็นึกว่าจะบอทจะยิงหมด ข้างในมีหนึ่งตัว แต่เพื่อนเราไม่รู้จะจัดการหรือเปล่า อ้าวกัปตันไพนำไปแล้ว เอาแฟลชไป
Good work.
โอเค เรียบร้อย
There should be a few more guard posts up ahead.
ขอโน้ตบุ๊กแล้ว กัน
Kamarov and his men will be waiting for us in a field to the northwest.
เอ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กนี่แล็ปท็อปแล็ปท็อป โอเคไปต่อไปต่อ นั่งทำไมเนี่ย ระแวงหมดเลย <laughs> เดินตามทางไป ไม่เน้นกราฟิกสวยครับ เน้นเนื้อเรื่องและเล่นได้ก็พอ อย่างที่ว่าผมก็บอกไปเยอะแล้วคอมผมมันไม่แรง
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
เลขหก เคมอวางไว้ตรงประตูเหรอ โอเค แล้วไงต่อ ระวางระเบิดเสียงมันดังขนาดนี้มันไอ้นี่มันศัตรูมันจะไม่รู้อ่ะเวลาระเบิดอ่ะ แล้วไง
Got him.
อ๋อ ต้องวางไว้ที่ประตูก่อนแล้วก็เข้าไปยิงมันอ่ะนะ เพื่ออะไรเนี่ย ดักอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย หลับคาโต๊ะเลยนะ
Enemy down. Enemy down.
โอเค เกือบ alert เกือบ alert ก็กัปตันไพมันนั่งนั่งเงียบอ่ะ ไอเราก็ไม่รู้จะทำไงไง โหทีแบบนี้ไม่จัดการอะไรเลย แล้วก็ลุยเอง โทษโทษกินน้ำกินน้ำ คอแห้งคอแห้ง บุกมาสามคน
Gaz, you smell that?
Yeah, Kamarov.
Welcome to the new Russia, Capitan Price.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M twenty-one's on the other side of the hill.
โอ้เราร่วมเรา เราร่วมมือเราร่วมมือกับไอ้นี่รัสเซีย
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
เนี่ย โอ้โหพาลูกน้องมาเยอะเลยเนี่ย
Not so fast. Remember Beirut?
นี่ เป็นครั้งแรกเลยว่าในเกมที่เรา
You're with us.
เห็นรัสเซียกับอเมริการ่วมมือกันนะ
I guess I owe you one.
Bloody right you do.
ไม่ใช่อเมริกาดิเพราะ part แรกที่เห็นไปกัปตันไพรซ์ลงฝึกมันธงมันเป็นธงอังกฤษอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
Ваня, приближайся, приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
แต่
This way.
เขาพา ทีมพาลูกทีม
There's a good spot where your sniper can cover my men.
มาเยอะมาก เผลอๆนี่ตายทีละคนเลยเนี่ยอ๋อไม่มาด้วยมันดักรอดักรอ โอ
Sniper team in position.
้ ยยิงไปไหน เนี่ย
Gaz, cover the left flank.
Roger, covering left flank.
ไม่ใช่สไนอ่ะ
All units, commence the attack.
Contacts northwest.
อ้าวเปิดเปิดฉากยิงเลยไอเราก็นึกว่า stealth
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
มันรู้แล้วมันรู้แล้วว่าเรามา
Hit the other machine gunner through the wall.
ปืนก็ ไม่ค่อยนิ่งเลย ไหนวะ machine gun ตรงกำแพงมองไม่เห็นน่ะอ๋อนี่อ๋อนี่ทะลุทะลุยิงทะลุเออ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 เจ็บเจ็บยิงยากนิดนึงอะ
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops.
หมด ยังหมดยัง ยิงก่อนยิงก่อนค่อยไป
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out B M twenty-ones,
หมดยังเนี่ยหมดยังหาไม่เจอ
carve a path straight to your informant, Captain Price.
แต่เพื่อนเราเริ่มร่วงที ละคนละไปดีกว่าเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนได้เวลาบู๊
Какой статус? Сколько времени тебе нужно? Ладно, я буду проживать, останавливать их.
We should just beat it out of him, sir. Not yet. Man down.
เออคนนั้น
Sir, we've got company. Helicopter troops closing in fast.
เฮ้ยเสียงปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เก็บเสียงมันเสียงเพราะว่ะเออเจ็บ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 แต่ปืนนิ่งกว่า เอ็ม พี ห้า เยอะเลย เอ็ม พี ห้า นี่แบบดีดมากดีดทั้งดีดทั้งสายอ่ะ
Enemy contact north.
โผล่มาดิเออยิงหยอดหยอดไป ก็เสียงมันเก็บเสียงมันดูแบบเพราะดีนะ ห้า เอ็ม สองศูนย์สาม วะ โหรุนแรงอยู่เนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ นี่เรานำได้เลยนะ โอเคไปต่อไปต่อไปต่อนู่น ยังไม่หมดยังไม่หมดมีมาเสริม เยอะอยู่เยอะอยู่
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs.
What about our informant?
หมดยังหมดยังยัง ยังยังยัง
He's running out of time.
And help us!
โอเคหมด ละเรียบร้อย
The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
โอ้ยบานเลยเรารอบเรารอบยิงด้านข้างนี่หว่า โอ้รถถังมารถถังมา อ๋อนี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา เอา เอ็ม สองศูนย์สาม ยิงได้ไหม
Good. Now we are making progress.
อ๋อเพื่อน มีอาร์
Follow me to the power station.
พี จี ยิงไป ละ เราเคลียร์เท่าไหร่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะหมดมั้งเดี๋ยวมันก็มาเติมเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเสียงแล้วว่าอยู่ดีระทึกเฉยเลย หลอนเลยเนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อ
Look, the final assault has already begun. With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious. Captain Price, I...
Enough sniping. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
เฮ้ยเอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Where is he?
Что себе пос... The house! The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it?
เอา
Now go and sit in the corner.
เรานึกว่าจะหักหลังกันแล้วตกใจหมดเลย
Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
โอเคไม่รู้ละเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ โรยตัวลงไปแล้ว ทำไมเพลงอยู่ดีมันก็ระทึกขึ้นวะ เพลงมันไม่ได้เข้ากับฉากเลย เอาหลอนยิงอะไรวะเนี่ย โอ้ยทีมถล่ม ถล่มยับ มองไม่เห็นศัตรู
Target's northeast. Man down.
นั่นเหรอ อ้าวไม่เออใช่ใช่ใช่ เอาบุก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 มีมีลูกน้องมาด้วยเว้ย หมดยังหมดยังหมดละ เข้าไปดูในบ้านก่อนมีอะไรไหมเฮ้ยติดติดติด
Hostile to the east. Tango down.
บ้านเคลียร์ไหม ไม่รู้ เออ หลังเข้าหลังเข้า เอาอยู่นี่จ้าเอ๋มองไม่เห็น เอายิงเพื่อน
Target down.
เฮ้ยโทษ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  เฮ้ยโอ้โหเพื่อนตายฟรี เฮ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ โอ้โหเพื่อนตายฟรีเลย
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
โอเคโทษครับกินน้ำคอแห้งพูดเยอะหน่อย <laughs> โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
Gaz, go round to the back and cut the power. So, get ready.
เออระทึกอยู่นะ part เนี้ย เอาไงต้องไปไหน พอนี่กัปตันไพ
All right, I've cut the power. Go.
ไหนเออต้องใช้จะถูกแล้ว
Victor! Электричество погас... These night
หลับไป
make it too easy.
ทางไหนวะทางนี้อ่ะโอเคโอเค <laughs> ถืออะไรเนี่ย โอเคชั้นสองใช่ไหม ตาย เฮ้ยเฮ้ยมันรู้มันรู้ อ๋อ เฮ้ยระเบิดเอากลับไปกิน เอา Nikolai เจอตัวแล้ว Nikolai
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
โหเมื่อกี้นั่งแทบตายกัปตันพาย ยื่นปืนให้ยืนยืนฟิตปังเลย
Big Bird, this is Bravo six. We have the package. Meet us at L Z one. Over.
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way. Out.
<laughs> เอาหายไปไหนแล้วอ๋อ
Let's go.
โอเคเฮลิคอปเตอร์เรามาละ เฮ้ยหนุกกว่าภาคแรกหนุกหนุกหนุกใช้ได้ใช้ได้ ออกมารับตัว Nikolai กลับบ้าน โอเคขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเลย ปุ๊บ ขึ้นปุ๊บสาวขึ้นปั๊บ
The Americans already attacked Al-Asad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Asad alive.
โอเค เจอกัน part หน้าครับผม